สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Evoland ทู นะครับผม วันนี้เราจะมาต่อกันจากครั้งที่แล้วที่เราต้องมานั่งปวดหมองกับห้องสมุดหลวงอันยิ่งใหญ่ เดี๋ยว มาถึง frame rate ตกเลยเหรอ ใจเย็นๆสิ อันนี้เราได้ครบ หก อันแล้วนะครับ เราไม่มีความจำเป็นแล้ว ถึงแม้เขาจะบอกว่าถ้าทำได้ครบ แปด อันเขาจะให้ของเรา ซึ่งของนั้นก็คือ collectible star นะครับ ผมบอกไว้เลย ไม่ควรค่าแก่การเสียเวลาอย่างยิ่งนะ แล้วก็พูดถึงหนังสือที่ต้องเอาไปให้นางหนูพวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองไปดูก่อน ว่าเขาจะว่าอย่างไร นี่ครับ โรงแรมครับ โอเค ไป สวัสดีคุณหนูทั้งหลาย เหมือนกับว่าไม่ต้องให้อะไรมันแล้วมั้งครับ เป็นคำสัญญาอะไรสักอย่างนะผมหรือว่าผมเข้าใจผิดไม่รู้นะ เอาเป็นว่า พักเรื่องนี้ไว้นะครับ เราไปคุยกับคุณมัดเวลดีกว่าว่าเราจะไป ไปทางไหนนะครับ ไปไอเกาะเมใจนั่นแหละ เผื่อคุณมัดเวลจะรู้ อ่านี่ไงอับโบสคุณกำลังหาทางไปเกาะต้องสาปเหรอ มันเป็นสถานที่ที่ประหลาดนะ ผมจะไม่ไปใกล้แถวนั้นนะ ถ้าผมเป็นคุณ แต่มันก็เป็นการขอร้องของคุณแล้วนะ จดหมายที่มีลายเซ็นของผมฉบับนี้คือทั้งหมดที่คุณต้องการ โดยปกติแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับคุณมีอะไรที่น่าสนใจมาแลกเปลี่ยนไหมล่ะ อ่า อะไรดีเนี่ย อันนี้ไหมครับ เผื่อว่าสิ่งที่อีตามัดเวลในอดีตให้มันจะได้ประโยชน์โอ้ ถึงกับร้องโอ้ เป็นไปได้ยังไง นี่มันหนึ่งในป้ายชื่อของคุณปู่ของผม ผมคิดว่ามันหายไปหมดแล้วตอนที่มันเกิดภัยพิบัติ มันมีค่าทางจิตใจมากๆเลย ได้โปรดให้สิ่งนี้กับผมเป็นการแลกเปลี่ยนเถอะ แน่นอนอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ตามสัญญา เอานี่ไปครับ ได้ อะไรกันนี่ <laughs> ได้ใบผ่านทางอะไรสักอย่างนะครับ ก็ ไปกันเลยดิ ไปกันเลยดิ รออะไรล่ะ น่าจะต้องไปที่เรือ แต่ก่อนที่จะไปที่เรือนะครับ ผมจะพาทุกคนไปตีอาวุธนะครับ ไป ก็ มีคนบอกมานะว่ามันอยู่ทางภูเขา ทางซ้ายของเมืองนั่นเองนะก็คือภูเขานี้นะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในยุคนี้มันจะยังอยู่หรือเปล่า อ่า นี่ไง ใช่เหรอ ไม่ ไม่ใช่แล้วมั้ง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ผู้ทำลายล้างจะลงโทษพวกเจ้าทุกคน นี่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  ฉันจะทำยังไงกับไอ้พวกบ้านี่ดีเนี่ย นี่ เดี๋ยว จะไม่มีใครเปิดประตูให้ฉันหน่อยเหรอ เราส่งคนไปแล้วครับท่าน นี่ แล้วพวกแกก็ปล่อยให้ฉันยืนเฉาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ อ่าในที่สุด สักวันฉันจะต้องเปลี่ยนกลไกประตูนี่ให้ได้ แต่มันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องสิ่งล้ำค่าของฉันนั่นนะ หินกาลเวลาของฉัน Stone of Time อยู่ตรงนี้เหรอครับ เอ้า Stone of Time ไม่ได้อยู่ที่ ที่เกาะนั้นเหรอ แล้วเราจะเข้า เข้าไปเอา Stone of Time ยังไงอ่ะก็บอกว่าคนที่จะมีสิทธิ์เข้าไปได้ก็มีแค่ผู้วิเศษกับอ่า อะไรนะ Elder อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ผมอ่านไม่ค่อยถนัด ก็ตามนั้นแหละครับ เข้าไม่ได้นะฮะ ซึ่ง <laughs> ที่ที่ตีอาวุธกูอยู่ไหน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็รอรอกลับไปก่อนละกัน รอกลับไปช่วงเวลาเก่าๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาละกัน เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากเลย ผมขอไปที่ท่าเรือก่อนดีกว่า ตามเนื้อเรื่องก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ซีร่าฮาร์เบอร์ ซีร่าฮาร์เบอร์ โอเค น่าจะต้องไปคุยกับกัปตันนะครับ กัปตันเรือ นี่ คนนี้เลย สวัสดีกัปตัน จะไม่มีการออกเรือตอนนี้ ฉันรู้สึกไม่ดีและความรู้สึกของฉันมันก็ถูกเสมอ มันจะต้องเป็นผีของโจรสลัดโรเบิร์ตแน่ๆ เกาะนั้นมันต้องคำสาป ฉันจะบอกนายว่า ถ้านายอยากจะออกเรือ ก็ต้องไปเอาจดหมายของใครสักคนในสภาผู้ซื้อขายมาก่อน จนถึงตอนนั้น ฉันจะไม่ขยับ นายหามันได้ในเจโนวา ถ้าลองไปที่นั่น แต่กระเป๋านายก็คงฉีกนะ trader เป็นคนที่ไม่ยอมจ่ายให้ใครง่ายๆ มันมีนะ บัตรผ่านเนี่ย เอาไปเลย ก็ได้ เดี๋ยวหาว่าฉันไม่เตือนนะ ฉันรู้สึกไม่ดีกับทริปนี้เลย งั้น นายอยากจะไปที่ไหนล่ะ ฮะ อยากจะไปที่เกาะต้องสาป มันไม่ใช่วันดีของฉันแน่ๆล่ะ เตือนไว้ก่อนนะ เราเข้าไปใกล้ที่นั่นไม่ได้ นายจะต้องนั่งเรือพายไปอีกทอดหนึ่ง และฉันจะไม่รอนายเกินหนึ่งชั่วโมง ถ้ามาไม่ทัน นั่นก็คือปัญหาของนาย ฉันพูดเคลียร์ไหม โอเค เข้าใจแล้วครับ ตกลงไปเลย โอเค อยากจะไปหรือยัง ไปสิ งั้นก็ออกเดินทาง ไปกันเลย Stone of Time เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาเอาก็ได้มั้งครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ขอไปดูเกาะเมใจก่อนละกัน อันนั้นเหรอ อันเล็กๆอย่างนั้นเหรอ โอ้ยไม่เล็กเว้ย แม่งอยู่ใกล้มากเลยอะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวได้กลับมาเอา Stone of Time นั่นแหละครับ แต่ว่าเดินไปตามเนื้อเรื่องก่อนละกัน เมื่อกี้แม่งเผลอไปเจอเฉยเลย งงมากเลย นี่นะเหรอเกาะต้องสาป มันดูดีมากเลย ฉันน่าจะเอาชุดว่ายน้ำมานะ วีน่าบอกว่ามันไม่น่าเหมือนกับเกาะเกาะต้องสาปเลยนะเนี่ยมันสวยมาก เป็นอะไรที่เลิศหรูอลังการนะครับ อันนี้คืออะไรนี่ อ่าเมนอสออกมาทำไม นี่คงจะเป็นซากของเมใจที่คณะบดีพูดไว้ แต่เมใจลิดมันหายไปไหนกันข้าหวังว่ามันคงจะไม่ได้ถูกฝังอยู่ใต้ทรายนี่นะ โซลิสเนลจะรู้วิธีขุดมันขึ้นมาไหม ให้กูหาวิธีขุดเหรอ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเมใจลิด <laughs> ฮัลโหล จะขุดขึ้นมายังไงล่ะเนี่ยเมนอส เอ้าขุดได้เฉย อันนี้อีฉันมั่วมากเลยนะเนี่ยอันนี้มาทำอะไรอะเนี่ย ฮัลโหล เดี๋ยวขอสำรวจรอบเกาะก่อนละกัน การฟาร์มคืองานของเรา ขอฟาร์มแป๊บ เดี๋ยวของไม่ฟูนะ โอ้โหนี่นี่มันใช่สถานที่อันตรายจริงๆเหรอเนี่ย มันช่างสวยอะไรขนาดนี้ ขนาดนาดขนาดไหน ไม่น่าจะอยู่ไกลนะ ถ้าทำไมเกาะต้องสาปแม่งมีผลไม้ใส่กล่องอะไรไว้เรียบร้อยเลยวะแบบเตรียมตัวจะไปแล้วเนี่ย เตรียมตัวจะเก็บของกลับไปขายอะไรประมาณนั้น นี่ดูดิ อะไรของมันเนี่ย หรือว่าเกาะต้องสาปเป็นแค่ตำนาน ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ยไม่เห็นความจำเป็นเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่น้อยลองอีกรอบหนึ่งไม่ได้ ตรงนี้มีไว้ทำอะไร สัญลักษณ์รูปตานั่นทำให้นายคิดถึงอะไรไหมคณะบดีบอกเราเกี่ยวกับสิ่งของบางอย่างที่ชื่อหินแห่งกาลเวลาตอนนี้มันอยู่ไหนล่ะอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าต้องใช้ Stone of Time โอเคครับ ใช้ Stone of Time วางตรงนู้นแหละไปกลับกันเถอะ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยพวกมึงก็คิดมากกันเอง เคต้องใช้ Stone of Time จริงๆเหรอครับเมื่อกี้การเดินหลงทางของเรานี่ผมถือว่าเป็นสัญชาตญาณของนักผจญภัยแล้วกัน <laughs> แม่งเดินไปเจอเฉยไม่งั้นก็งงกันตายหา Stone of Time อยู่ตรงไหน Stone of Time ผมมีความรู้สึกว่ามันเข้าไปไม่ได้หรอกตรงนั้นน่ะ น่าจะต้องหาทางอื่น ตรงนี้เข้ายังไงเดี๋ยวผมขอลองคุยอะไรพวกนี้ไปก่อนนะ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักผมจะไม่แปลแล้วกันนะครับจะได้ดำเนินเรื่องรวดเร็วอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะถ้ามันมีอะไรสำคัญเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการเข้าไปข้างในเลยเนี่ย ไอคนนี้มันคือใครแต่งตัวดีจังเลย อ้าวขอคุยด้วยหน่อย อยากจะรู้วิธีเข้าไปน่ะไม่มีใครบอกได้เลยงั้นหรอ ตายแล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย ไอดีต้องรู้ อะไรวะเนี่ย เอ้าฟาร์มต่อสิครับมีไห <laughs> ขอคุยหน่อยดิเมื่อกี้มันตอบปัญหาไม่ได้อ่ะ Novice Test คืออะไรครับไหนขอ ขอเดาแล้วกัน อ่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่โรคระบาด น้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> ไข้หวัดนกเหรอ อันนี้อาการโลกร้อน มันไม่มีทางถูกหรอกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ามันเป็นน้ำท่วมวะ correct ถูกต้องนะครับ ถูกโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนไหนอ่ะ โอ้ยากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเลขห้า จากคนเมื่อกี้เอ้า โคตรฉลาดเลยนี่เดาแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่จบงั้นเหรอ ถามที่คนต่อไป นะ เอาเลยโอเคมี Excalibur ด้วย Stone of Time ครับผม เยี่ยมยอด ยินดีด้วย นายผ่าน Novice Test แล้วแต่นี่ก็เป็นแค่ขั้นแรกเพื่อที่จะเป็น Disciple นายจะต้องไปที่ Windy Valley และปีนภูเขาอัลฟาที่ยอดภูเขานายจะต้องนั่งทำสมาธิทั้งวันจากนั้นนายก็จะได้เป็น Disciple โอเคครับเขาบอกว่าถ้าอยากเป็น Disciple Disciple คืออะไรครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เราเป็น Novice เราผ่าน Novice Test ละแต่การทดสอบเรายังไม่หมดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเป็น Novice ไปทำไม นะเราจะเป็น Disciple ไปทำไมผมก็ไม่รู้แต่มันถ้าเกิดว่าเราได้เป็นไอ้พวกเนี้ยได้เป็นหนึ่งในพวกเนี้ยเราอาจจะได้เข้าไปในพีระมิดก็ได้นะครับตอนนี้เขาบอกว่าให้เราไปที่ Windy Valley นะครับ เฮ้ยออกไปสิ ไม่ไม่ออกอ่ะ เฮ้ยออกออกออกพี่ออกแม่งค้างเหรอ โอเค หลังจากเมื่อกี้ติดอยู่ข้างในไม่ยอมให้ออกมาเฉย เนี่ยเจอบั๊กอีกแล้วครับเล่นเกมอะไรแม่งเจอบั๊กตลอด โคตรแย่เลยครับ ชีวิตนี้ โอเคเขาบอกว่าให้เราไปที่ Windy Valley นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอันนี้น่าใช่จริงๆด้วย ภูเขาวินดี้ภูเขาแห่งสายลมอ๋อ อากาศช่างปลอดโปร่งโอเค มาที่ภูเขานี้แล้วก็ไปปีนภูเขาแอลฟานะครับ ไปปีนอ่า Alpha Mountain นะ ซึ่งผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ อะไรวะเนี่ย เป็น บทกลอน <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยลุง สวัสดีครับ ลุงเป็นใครเนี่ย ทำไมหน้าตาลุงคุ้น ฉันรู้จักนาย ไม่ได้เจอกันนานนะ มาทำอะไรที่นี่หรอ เราเรียกที่นี่ว่า Windy Valley แต่ผู้พิทักษ์แห่งลมก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นนานแล้ว มีชายคนหนึ่งพยายามจะเอาลมกลับมา แต่เขาก็ตายไป แต่ก็อย่างที่รู้ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร Windy Valley คุ้นๆนะ <laughs> เราเคยมาแล้วใช่ไหม ตรงที่เรามาตี ตีแมมมอสวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม ตรงนี้มันมีคนเหรอครับ ทำไม ทำไมคนนี้เขารู้จักเราวะ เออ ต้องย้อนกลับไปดูแล้วสินะ การปีนสู่ยอดเขาแอลฟาถูกจำกัดสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่เหมาะสม ซึ่งเขาคนนั้นจะต้องผ่าน Novice Test เพื่อที่จะเป็น Disciple เท่านั้น ถ้านายไม่ผ่านนายก็อด โอ้ นายเป็นสมาชิกใหม่นี่ ฉันว่านายมาเพื่อจบการฝึกของนายสินะ ระวังตัวด้วย การปีนภูเขาแอลฟามันเต็มไปด้วยอันตราย เราไม่มีที่สำหรับ Disciple ที่อ่อนแอ มีแต่ผู้ที่ดีที่สุดเท่านั้นที่จะมีพื้นที่ในโลกหลังการทำลายล้างแบบนี้ เพื่อการเป็น Disciple ผู้ยิ่งใหญ่นะ เราจะต้องปีนภูเขาแห่งนี้ ซึ่งเมนอสก็จะช่วยเราในการ เฮ้ย เดี๋ยวกระโดดดิ อย่ากระตุกดิ กำจัด โอ้โห เมนอสคือท่านเทพแห่งปีศาจ หัวพูดไปเรื่อยเปื่อยเลย กระโดด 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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ต่อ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  แม่งจะตีเอาเงิน จะตีเอาเงิน อ๋อทำไมกระตุกจัง โอ้ย ใจเย็นๆสิครับ อย่ากระตุกเยอะสิครับ อ้าว ตายเฉย โอเค คือคุณต้องกดให้ครบทุกค่าจะอ้าว ตายกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ <laughs> frame rate ตก กระตุกกึกกึก งั้นก็อย่าใช้ท่าบ่อยแล้วกัน โอเคครับ กระโดด ฮึบ ฮึบ อ่า ตรงนี้ใช้เมนอสแน่นอน นี่แน่ ขั้นแรกก็แตกแล้ว โอเค ตรงโน้น เฮ้ยเจ้า ดึง เฮ้ย แมงมุม ยี่ ยี่ โอ้ย โอ้ย อึดมาก อึดมาก เฮ้อ ตกแล้วอ้าวตรงนู้นมันต้องมีอะไรสิเอ้า ฉันไม่เห็น <laughs> ยี่ยี่ยี่ spider จะจัดการกับไอ้ตัวนี้ยังไงเราอยากรู้เหลือเกินว่าตรงนู้นมันมีอะไรเพราะฉะนั้นจะพลาดบ่ได้ โอ้โออย่านะอย่านะอย่านะฮึบ อ้อหอยไม่มีอะไรเลยมันคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มครับ กระโดดดึง โอ้ตกใจ อย่า แน่โอเค เรียบร้อย หงายท้องมันก็ยังอึดอยู่ดีนะครับ ไอตัวนี้หรือเปล่าที่โอ้โหโอ้โหวันที่โดดมาไม่ดีนี่ตายเลยเนี่ย เฮ้ยจ้ะ ได้กรีนกู ไอไอตัวที่มันไต่กำแพงนั่นหรือเปล่าครับที่ในอดีตมันเป็นตัวที่อยู่ในน้ำอ่ะผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะไม่ใช่ แล้วก็อาจจะใช่ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่ โอ้โหยิงระเบิด Bomberman Mushroom Bomber Mushroom หินเอ้ยหินน่ะเห็ดยิงระเบิดตรงนี้อ้าวลงไปก็ตายสิครับ <laughs> save สิทำไมแม่งไม่ขึ้นสัญลักษณ์ save ตัดใยตัดเยื่อใยเรียบร้อย อ๋ออ๋อกระโดดเรียบร้อยครับ เอาแล้วไปยังไงเนี่ย ตรงโน้นต้องให้เมนอสเดี๋ยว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  โดด โดด บึ้มโอ้โห พลังท่านช่างแรงกล้า up level โจมตียี่สิบแปดป้องกันยี่สิบสามพลังชีวิตเจ็ดสิบเอ็ดนะ ยากที่จะตาย เหรอวะก็ตายกันให้เห็นประจำนะ คุณโลแม่ง ตายง่ายจัง ย่อช่อช่อช่อโอเคไปผมรอคอยการมาของโหมด M ไอ โหมด Turn Based มากเลยนะครับ <laughs> อยากจะลองเหลือเกินไอที่เขาว่ามัน มันเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> อยากจะรู้ว่าไอที่ไม่โอเคนี่เป็นเพราะว่ามันยากหรือว่ามันอะไรนะ ต้องลองด้วยตัวเองนะจ๊ะถึงจะรู้ข้างล่างนี่คือที่ที่เราสามารถมาได้ อีกทางหนึ่งใช่มือไร่ <laughs> ใช่มือไร่ ไอเชี่ยแม่งคริสตัลพวกนี้แม่งโอ้โหโอ้โหใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะอ้า คริสตัลพวกนี้แม่ง แม่งน่าเหยียบมากอ่ะลงไป ดูดิครับ ดูสิครับมันน่าเหยียบขนาดไหนนี่น่าเหยียบขนาดไหน แต่ก็อย่าเหยียบดีกว่านะ อะไรตรงนั้นมีอะไรทำไมมาไม่ได้ เอ้า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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 มันคืออะไร ทำไม ทำไม <laughs> ทำไมมันมีแสง งง งงสิครับอย่างนี้ งงสิครับ งงสิครับ ปีหน้า ปีหน้าเตรียมพร้อม ปีหน้ายิงมาโช ฮึบ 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 โอ้โห ทำได้อย่างไร ปกติทำไม่ได้นะเนี่ย ฮึบ ฮึบ อ่ะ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  ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เชี่ยแม่ง เดี๋ยวกูชาร์จก่อน ยิง นี่ถ้ามันมาง่ายๆนี่จะลงไปเก็บ ลงไปเก็บ ตังค์แล้วน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปทางนู้นให้ได้ ว่าแต่จะไปยังไง ออกไปทางนี้ ฮึบ ไม่ โลภมาก กินสเปคอย่างนี้ไม่ดี ไม่ดี กระโดดแบบนี้ก็ไม่ดี อย่าเอามาให้เล่นบ่อยนะ เฮ้ย <laughs> ถ้าจะค้างแบบนี้ โดดไปแล้วฟันเองเลย โดดไปแล้วฟันเองเลย ไป โอเค อย่านะ อย่านะ อ้อยเมียน่า มันหาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไอเราก็นึกว่าจะได้ collectible star เก็บใหม่หรือเปล่า อย่าบอกฉันนะว่าต้องเก็บใหม่ ขอดูกระเป๋าอ่ะ เมียน่าอยู่นี่แล้ว ทำไมมันหาง่ายจัง ไหนบอกว่า มันหายากมากๆไม่ใช่เหรอ แกหน้าบีบีแม่งหลอกกูหรือเปล่า <gasps> แน่บทจะไปดีๆแม่งก็ไปได้ <laughs> แม่งเงาแล้ว อะไรนี่ตรงนี้ ต้องรอแสงจันทร์กระจ่างก่อนเหรอ ฮึบ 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 ไม่ใช่เรื่อง เอ้า ไม่ใช่เรื่องยาก กำลังจะบอกไม่ใช่เรื่องยาก ขอเปลี่ยนเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายได้ไหม เมนอส เอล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 เอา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 นี่เนี่ยระเบิดเหรอ ไม่ค่อยอยากจะกระโดดเลย กลัวคริสตันมันแทงหัว คริสตันแทงหัวทะลุ โอเคครับ ไป นี่ไม่ได้บู๊มาหลาย part เลยเนี่ยสอง part เลยป่ะ part เก้าแม่งก็เป็นดำเนินเนื้อเรื่อง part สิบแม่งก็เป็นปริศนา ปริศนาอะไรที่เราไม่ค่อยเข้าใจ part นี้มาบู๊เต็มที่บอกเลยว่าไม่ชิน กระโดดแม่งก็ติด รอแป๊บ จะเอา ไม่เอาละ <laughs> ว่าจะเอาเมนอสสอยซะหน่อย ไม่ต้องสอยก็ได้ครับ บางทีการอนุรักษ์ก็ <laughs> เป็นสิ่งดี อนุรักษ์ไว้สักตัวคงไม่เป็นไร มันกระโดดไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ต้องอ้อมนะ น่าจะต้องอ้อมครับ คนบ้าอะไรไม่จะกระโดดสูงขนาดนั้น เฮ้บ โหเล่นงี้เลยเหรอ นะครับ ถ้าเราเดินไปเราก็จะเป็นอย่างแมงมุมตัวนั้น ไม่นะไม่นะ เอามันมันลงไปไม่ได้ว่ะ เอา เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงเดี๋ยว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  อยากได้ของอยากได้ของสิ่งนั้น อะไรวะ คุณโรแม่งกระโดดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ฝากอย่างนี้เดี๋ยวกูลืมมาเอาคืนแน่เลยนะ ตีพวกนี้แม่งเวลไม่ค่อยจะขึ้นเลยครับแม่งไม่ได้ เอ็ก พี อะไรเนี่ย โดดรวดเดียวให้ถึงเลยก็ไม่ได้ เฮ้อฮึบ ตรงนี้มันคือทางออกใช่หรือไร โทมไรเดอร์ ลาล่าคอฟ ไม่ใช่ชื่อลาล่าคอฟชื่อแลวล่าคอฟโอ้นายเป็นนักโบราณคดีเหรอ ฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะฉันมีความฝันที่จะหาวัตถุโบราณของเมใจมันเรียกว่าอโนเมนีถ้าฉันหามันเจอเมื่อไหร่ฉันก็คงจะดังไปทั่วโลกเลยแต่ก็นะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตามันเป็นยังไงตอนนี้ก็ทำได้แค่หาเท่านั้นแหละเป็นเกียรติเป็นศรีที่ได้เจอกับคุณจริงๆว่าแต่มีบทแค่นี้เหรอครับ <laughs> แม่เจ้าโว้ย เอาเป็นว่ามาถึงที่ save แล้วเราขอกลับไปดู ของก่อนแล้วกันว่าของสิ่งนั้นมันคืออะไร กูจะกลับไปได้ไหมเนี่ย กูจะกลับไปได้ไหมเนี่ยกลับไปไม่ได้แน่เลย เฮ้ยจอ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน ไปทางไหนครับเนี่ย ไปทางไหนวะ โอ้โห โอ้โห จะขึ้นทางนี้ขนาดลาล่าคอฟยังขึ้นไม่ได้ แล้วคุโระ แบบนี้จะขึ้นได้หรือไม่ ไม่ได้แน่เลย ต้องใช้สมาธิ ต้องใช้ความทรงจำอืม ต้องกระโดดมาตรงนั้นก่อนใช่ไหม เอ้ามันต้องไปพักตรงไหนก่อนวะ พักตรงนี้เหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดมาตรงนั้นก่อน แม่งมีอันเล็กอันน้อยเต็มไปหมดเลยนะ นี่มันเป็นพลังของอ่า เป็นพลังของอะไรเนี่ย เป็นปริศนาที่ไม่อยากเจอ แม่งเอ้ยกระโดดขึ้นขึ้นลงลงเห็นกูเป็นอะไรเนี่ย ลงไป มาทางนี้ครับไปทางนี้ครับทางนี้ครับผม ไม่ทันว่ะ เฮ้ยทางไหนต่อไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โหอันนี้พลาดเอง ควรจะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆคัดชั่วคัดชั่วไม่ใช่เหรอ โอ้ยลืม กูจะทุบหัวลาล่าคอฟแล้วนะ <laughs> ไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ ในเกมตัวเองนี่เก่งๆนะทำไมเกมนี้ไม่ยอมมาปีนล่ะ เฮ้ยโอ้โหต้องกลับไปก่อนหนึ่ง step ฮับ จัมปู จัมปู แล้วก็จัมปูจัมปูยังยังใจเย็นๆ ขอพักสักหนึ่งจังหวะเอาเมนอสทุบ ทุบ จัมปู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  จัมปูจัมปู จัมปูจัมปูถึงแล้วโอ้โห ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ <laughs> อ้า ตายอนาถสัตว์ อ๋อ เป็นจังไดเป็นจังได อ้าว เก็บไม่ได้เลย อะไรวะเสียงอะไรตะวิวตะวิว เอ้า ดีนะกูก็กูเดินเลยเสียดายอ่ะอ๋อนี่ไง เล่นอะไรกันเนี่ยสนุกเหรอ สนุกมากนักใช่ไหมฮ่า แม่งเอ้ย สนุกอ่ะ ขอลงไปสนุกด้วยได้ไหมวะ เสียงแม่งหน่อมแนมมากอ่ะแต่อ้าโอ้ไม่น่าว่ามันเลย เอ้า เอ้าโกงแม่งเลยแล้วกัน เอ้าทำไมแม่งติดตัวสุดท้ายตลอดเลยวะหรือว่าเรารีบครับพอเป็นตัวสุดท้ายเราก็เลยรีบ นี่ แบบว่าไม่ต้องลงข้างล่างเทพมาก ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตายกัน <laughs> ตามตำนานก็ได้กล่าวว่า ไม่มีใครสามารถพิชิตภูเขานี้ได้ เป็นเพราะอะไรก็น่าจะเห็น ตีก่อน มันไปทางไหนล่ะ ไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ละมั้ง ไปไงต่อครับ ฮึบโอ้โห checkpoint bitch ไป ยังไงต่อครับอย่างนี้ต่อแล้วครับได้เลยครับผมโอ้โหดีนะข้างบนไม่มี นี่นี่นี่อ้าวเรียงแถวเลยครับลงไปครับผมประหาร <laughs> เอาเอาเอาแม่งเอ้ยเฮ้ย รอเดินไปก่อนครับกระโดดโอ้โหกระโดดทีหัวจะชนเดี๋ยวข้างล่างมีอะไร ตรงนั้นมี ตรงนั้นมี โอ้ โอ้โหโดดอย่างสูง ตรงนี้มี เลดกรูป ทำ potion มานี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเก่งนะตายก่อนจะได้ใช้ตลอด ไปสิไปสิลูก นี่หรือคือทางออกโอเคถึงแล้ว <laughs> เหนื่อยเลย เก็บยังไงตรงนั้นเก็บยังไงตรงนั้นตรงนี้มีอะไรหรือไม่ไม่มีเซฟก่อน ไม่เห็นมีอะไรเลยครับที่ยอดของหุบเขาอันนี้อะไรเนี่ย ไม่มีบทพูดไม่มีอะไรเลย เฮ้ยตรงนั้น ลูกน้ำ ไม่ใช่ ตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะต้องใช้ฟีน่า ฟีน่าจ้า เรียบร้อยจ้า คุโระอย่าบอกนะว่า ฉันไม่คิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีหรอกนะ เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นด้วยกับคุณฟีน่า เครื่องนี้มันดูอันตราย มันจะต้องมีทางอื่นที่สามารถเข้าพีระมิดได้ ใช่ทางอื่นถูกต้องนั่นแหละคือสิ่งที่เราหา ข้า ข้าต้องยอมรับว่าข้าไม่รู้จะหาทางไหนเลย โอ้ไม่เมนอสช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากบินจริงๆ ต้องไม่ใช่เครื่องนี่ ฉัน ฉันลองสักหน่อยก็ได้ ถ้ามันจะทำให้นายมีความสุขนะ ต้องเชื่อใจหนูสิคุณโลบอก <laughs> หน้าตาไม่มีความสุขมากอ่ะจะได้บินเนี่ย เอ้าอีกสองคนแม่งนั่งตรงไหนอ่ะ อันนี้อ๋อถูกเชื่อดิ เอ้าถูกเฉยนี่ขนาดไม่อ่านกติกาเนี่ยอะไรกันแก้ได้แล้วเหรอ